สินค้าที่ท่านกำลังจะได้รับชมรีวิวในคลิปนี้ ผู้รีวิวสั่งซื้อมาเพื่อใช้งานเองนะครับ ไม่มีสินค้าจำหน่าย หากท่านสนใจสินค้า สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมรวมทั้งสั่งซื้อได้จากลิงก์ใน description ใต้คลิปครับ ขอบคุณครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการ gayget ทางช่อง IT everytime และ ร้อยแปด Share นะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องและติดตั้งและใช้งานนะครับ จอขนาด หนึ่งร้อย นิ้วนะครับ ที่แบบวัสดุทำมาจากผ้า ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นผ้าธรรมดาหรือผ้ายังไงนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันนี่แหละนะ เออ ก็หลังจากที่เราสั่งโปรเจคเตอร์ Xiaomi ไม่ใช่ เออ เออ Xiaomi แหละ ว่านบอ เอ็กซ์ วัน Pro นะครับ มาทดลองใช้งานเนาะ แล้วอันนี้หลักๆเนี่ยเราจะเอาไว้ใช้ฉายภาพขึ้นไปบนเพดานนะครับ แต่ว่าเพดานบ้านเราก็คือเป็นอย่างนี้จ้า <laughs> เป็นสังกะสีแบบยังไม่มี เอ่อ ไม่มีฝ้านะ เออ ซึ่ง ซึ่งการที่ไม่มีฝ้าเนี่ย ข้อดีของมันก็คือมันจะไม่มีนกหนูอะไรไปทำรังนะครับ แล้วก็แบบหมักหมมสิ่งสกปรกอยู่บนนั้นประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือนี่แหละมันดูไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ดูไม่ไฮโซนะ <laughs> นะ แล้วคราวนี้ เออ พูดนิดนึงนะ ว่าเรานึกว่าเรามีเราเป็นคนเดียวแบบมีความฝันจะนอนดูทีวีอะไรเงี้ย แล้วก็ติดทีวีตั้งแต่สมัยที่ยังไม่มีโปรเจคเตอร์ มีอยู่แต่ว่ามันมันยังไม่รับความนิยมแบบในในบ้านอะไรเงี้ย ไอ้อย่าไปกัด หมามันเอาถุงไปกัด อ่ะ เออ เราก็เลยคิดว่า เอ้ย มันจะมีไหมน่าใครที่แบบเอาทีวีขึ้นไปติดบนเพดาน จะได้นอนดูสบายๆเนาะ ซึ่งตอนโน้นน่ะเหมือนจะไม่มีนะครับ แต่พอมีโปรเจคเตอร์ปุ๊บนะครับ คนก็เริ่มแบบ เฮ้ย มีคนคิดแบบเราอะไรเงี้ย แล้วก็ทำแบบเรานะฮะ ซึ่ง เอ่อ ไอตัวจอเนี่ย ที่มันเป็นแบบตั้งบนพื้นที่ ที่แบบดึงเข้าดึงออกได้อย่างเงี้ยนะ อืมก็สั่งนะฮะ <laughs> เพราะเดี๋ยว เอ่อ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ก็คือจะ จะเอาไว้แบบฉายหนังกลางแปลง กลางแปลงเหรอ ฉายหนังกลางแปลงใน ในตอนปีใหม่นะครับ นั่นแหละนะ มันก็เลยต้องมีนะครับ ส่วนอันเนี้ยก็จะแบบ standby ติดบนเพดานนะครับ ซึ่งการติดเนี่ย ก็ติดได้หลายลักษณะนะครับ จะติด fix สไตล์ไปเลยโดยใช้อันนี้ นี่ปืนยิงแม็กที่ซื้อมาแล้วได้ใช้แค่ครั้งเดียวเนี่ยนะ อันนี้ก็เคยทำรีวิวเอาไว้แล้วนะครับ ไปหาดูได้นะ เออ หรือจะใช้เป็นตะปูตอกตามคือนะครับ เนี่ยตามคือตามที่ที่ยึดสังกะสีอ่ะก็ได้นะครับ เออ ก็แล้วแต่นะฮะ ก็วิธีที่หนึ่งมันก็น่าจะตึงดีแล้วก็ง่ายเร็วนะครับ วิธีที่สองแต่ว่ามันมันจะ เอาออกไปใช้งานที่อื่นยากนะครับ อืม ส่วนวิธีที่สองเนี่ยก็ ก็ถอดออกไปใช้งานที่อื่นได้อะไรเงี้ยนะครับ อ่ะ อันนี้คือผ้าที่สั่งมานะครับ เอ่อ ลัก- ลักษณะของผ้าจะเป็น อย่างเงี้ย ไม่ได้หนานะครับ อ่ะ จะเห็นว่า เฮ้ย จะ จะเห็นว่าเหมือนจะเห็นหน้าเราใช่ไหม เออ จะเห็นว่าแบบเหมือนจะมองเห็นหน้าเราอะไรเงี้ยนะฮะ ประมาณนี้แหละ ไม่ได้หนา แล้วก็ผิวๆทิ้งตัวนิดนึง มีความมันๆเงาๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อืม อารมณ์เหมือนแบบ ชุดนอนแบบไม่ได้นอนอะ <laughs> ชุดนอนไม่ได้นอนนะนึกออกใช่ปะ <laughs> นะฮะ ประมาณนั้น ส่วนความยาวก็คือ หนึ่ง ร้อยนิ้วนะครับ ประมาณนี้ หนึ่งร้อยนิ้วคือประมาณ หนึ่ง หนึ่งวาใช่ไหม อันนี้คือหนึ่งวาใช่ปะ หนึ่งวากับอีกนิดหน่อยเนี่ยครับ ที่ทิ้งอยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวเอาไว้ติดตั้งเสร็จเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่า แล้วก็ ตอนที่ติดตั้งนะครับ ก็จะไม่ได้แบบอธิบายว่าติดอย่างง้นอย่างนี้อย่างนั้นเทคนิคอะไรยังไงแบบละเอียดนะครับ แต่ว่าจะถ่ายเป็น time lapse แล้วก็อาจจะมา เอ่อ เรียกว่าอะไรอะ พากย์เสียง voice over ใส่ตอนที่ time lapse อะไรเงี้ยนะครับ เกี่ยวกับเทคนิควิธีข้อควรระวังอะไรสั้นๆเป็นแบบสรุปนะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวขอปีนขึ้นไปติดตั้งก่อนนะครับ ซึ่งบันไดตัวเองก็ต้องเตรียมมานิดนึงนะ โอเค อ่ะ ไปติดก่อน อ่า โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะ มันจะมีจุดยึดอยู่หกจุดนะครับ แต่ว่าจุดตรงนั้นน่ะ เรายึดไม่ได้นะครับ ด้วย อุปกรณ์ที่มีอยู่อย่างจำกัดจำเขียนะครับ เพราะว่าใช้ไม้อันนี้แทนค้อนนะ ก็เอาแค่นี้ก็ได้นะครับ มันก็จะไม่ได้ตึงมากซะทีเดียวอะไรอย่างนี้นะ ซึ่งก็ไม่อยากให้มันตึงมาก เดี๋ยวมันจะ ผุไวนะครับ เออ สรุปเราเลือกเป็นแบบใช้ตะปูยึดเนาะ ซึ่งมันจะสามารถปลดไปซักได้นะฮะ หรือว่าไปใช้งานแบบที่อื่นได้อะไรเงี้ย ที่ที่เราไม่สามารถเอา เอาอีกอันนึงไปได้อะไรเงี้ย นะ ประมาณนั้น อ่ะ เดี๋ยวเรามา ดูภาพกันนะครับ ก็ภาพ before ก่อนใช้ฉากเนี่ย ก็ให้เห็นไปแล้วแหละเนาะ น่าจะพอนึกออก เดี๋ยวเอามา insert เปรียบเทียบให้ดูแล้วกันนะครับ มันก็จะไม่สู้อันนี้หรอก เออ อันนี้มันก็จะแบบ เออ แล้วก็มันจะไม่ได้ออกมาแบบตรงกลางของจอซะทีเดียวนะครับ แล้วก็จะไม่ได้เต็มจอสีขาวๆนี้ด้วยนะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวมัน มันซูมได้อีกนะ มันมันปรับซูมได้อีกนะฮะ ซึ่งอันเนี้ยก็เปิดไฟเพดานอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราจะปิดให้ดูเลยแล้วกันเนาะ แล้วก็อันนี้มุ้งมุ้งกระโจมก็คือ <laughs> ยังใช้อยู่ แต่ก็ขาดมากแล้ว เพราะว่าหมามันทำขาดนะครับ อ่า แบบนี้ครับ เราก็จะมีแบบโรงหนังแบบนอนดูอะไรเงี้ย แต่ว่าเห็นไหม มันจะมีเหมือนเป็นภาพซ้อน เพราะว่าอย่างที่บอกผ้า อย่างที่บอกตอนแรกผ้ามันบางมากนะครับ แล้วคราวนี้มันก็แบบทะลุ แล้วก็ไปแสดงผลบนบนหลังคาที่มันเคยแสดงอยู่อะไรเงี้ย แล้วก็ซ้อนอยู่กับอันนี้นะฮะ ซึ่งก็ขัดจิตอยู่นิดนึง แต่ว่าไม่เป็นไรนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวจะลองเปิด YouTube ให้ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปปิดไฟอีกดวงก่อนแป๊บนึง ไม่ต้องวางหรอก ไม่ต้องสต็อปหรอก อ่ะ แต่อันนี้ก็เปิดแฟลชอีกอ่ะ ปิดแฟลช
เมื่อยกล้ามเนื้อ
ดีที่สุดคืออะไรคะ
คืออะไร คืออะไร
คืออะไร ดีที่สุดคืออะไร
คือคลื่นที่มากที่สุดถึง หนึ่งพัน
พอแบ่งปุ๊บก็ปล่อยให้นางมั่นใจไปก่อนดิ เราจะไปรู้ทุกเรื่องไม่ได้ค่ะ เราก็ต้องมีโป๊ะๆบ้างเฮ้ยมันเอียงไปทางนู้นเอียง
อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เพิ่งนึกขึ้นได้ว่า เอ่อ การติดตั้งทีวี ไม่ไม่ไม่น่าจะมีใครติดทีวีบนบนเพดาน บนฝ้าเพดาน <laughs> ใต้หลังคาอะไรเงี้ย แต่หมายถึงว่าการจัดวางโปรเจคเตอร์ให้มันแบบขึ้นไปฉายบนหลังคาน่ะ ใต้หลังคา มันก็มีข้อเสียอยู่นะ คือเราก็จะดูได้แค่มุมเดียวนะครับ แต่ด้วยความที่แบบขาตั้งโปรเจคเตอร์เนี่ยมันเป็นหัวบอลนะฮะ มันก็สามารถที่จะปรับ ปรับเป็นมุมไหนก็ได้ ได้อย่างรวดเร็วนะ เออ ใช้เวลาไม่นานนะครับ อืม ง่ายกว่าการแบบยกทีวีขึ้นลงเยอะนะ <laughs> ซึ่งเอาจริงก็เป็นไปไม่ได้เลยมากกว่านะฮะ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยเพิ่งคิดนึกได้ว่าน่าจะสั่งมาสองอัน แล้วก็เอาไว้อันนั้นตรงนั้นอันหนึ่ง เดี๋ยวเปิดแฟลชก่อน เนี่ยไว้ตรงนี้อันหนึ่งก็ห้อยมันลงมา ตรงนั้นอะไรเงี้ยนะครับ หรือเอาไปติดตรงนั้นก็ได้ เออ นั่นแหละ <laughs> เพิ่งนึกได้ นะ ไม่เป็นไร เบื้องต้นก็เอาประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ โอเค อ่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะ เป็นไอเดียไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับท่านที่อยากนอนดูหนังนะ เน้นนะว่าอยากนอนดูหนัง เพราะว่าถ้าเป็นแบบฉากแบบ แบบที่มันแบบมีลูกกลิ้ง กระตุกแล้วก็เด้งขึ้นไปเก็บอะเออ มันก็อาจจะไม่เหมาะสำหรับการมาติดตั้งแนวนี้นะครับ อืม ในขณะเดียวกันแบบเนี้ยก็เอ่อติดตั้งบนพื้น ก็จะไม่สู้แบบนั้น เพราะว่ามันจะไม่มีน้ำหนักแบบดึงให้มันตึงอะไรเงี้ยนะครับ อืม ประมาณนั้นเนาะ โอเค แล้ว อย่างที่เห็นแหละผ้ามันก็บางอะไรเงี้ย แต่ความความบางของผ้านี้ก็คือดีนะ สมมติว่าเราเอาไปใช้งานแบบนอกสถานที่ใช่ไหม เราก็นั่งดูอยู่อีกฝั่งหนึ่งของจอเลยอะแล้วก็เอาโปรเจคเตอร์เนี่ยตั้งฝั่งนี้ใช่ไหม แต่คนดูอะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ มันก็จะเอ่อไม่มีตัวโปรเจคเตอร์แบบขวางอะไรเงี้ย เออ ในขณะเดียวกันเราก็สามารถเห็นภาพได้อย่าง คมชัด เอออาจจะลดความคมชัดลงนิดนึงด้วยด้วยความที่แบบตัวจอมัน มันปิดกั้นความสว่างความคมชัด เออเอาไว้ส่วนหนึ่งใช่ไหมกรองเอาไว้นะอ่ะ ประมาณนั้นนะฮะ โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฮะ ถ้าชอบเหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์แค่ subscribe นะครับ หวังว่า ต้องทำให้ได้ <laughs> หวังว่า พรีวิวแกะกล่องเครื่องนี้นะครับ เอ่อ Xiaomi ว่านบอ เอ็กซ์ วัน Pro นะครับ จะได้ลงก่อนจอนี้นะ ต้องมันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว มันควรจะเป็นอย่างนั้นเนาะ ตามคิวเพื่อเพื่อความไม่งงใช่ไหม หรือว่าเราจะเอาคลิปนี้ลงก่อนเพื่อแบบ ตกคนดูว่า เอ้ย ป้ายยาคนดูว่าแบบอยากดูรีวิวอันนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าอยากดูก็อย่าลืมกด ติดตามเอาไว้นะ เออ แล้วก็เอาคลิปนี้ลงไปก่อน เพราะว่าคลิปนั้นก็เกือบชั่วโมงจ้า โอเคไปแล้วไปแล้ว อ่า ขอบพระคุณที่รับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ